ไปกันที่จังหวัดสงขลาครับ เปิดงานรณรงค์วันต่อต้านการใช้แรงงานเด็กสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้แคมเปญที่ว่ายุติการใช้แรงงานเด็กสากลนะครับ ชื่อว่าเมืองใหญ่สองทะเลต่อต้านการใช้แรงงานเด็กครับ โดยนายวงศกรนุ่นชูคัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เปิดงานรณรงค์วันต่อต้านการใช้แรงงานเด็กสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลาโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานสำหรับวันรณรงค์ต่อต้านการใช้แรงงานเด็กสากลของทุกปี เป็นวันที่ประเทศสมาชิกองค์การแรงงานระหว่างประเทศ ได้ร่วมกันรณรงค์เพื่อยุติการใช้แรงงานเด็ก ซึ่งประเทศไทยในฐานะที่เป็นสมาชิกหนึ่งขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ ได้ลงนามให้สัตยาบันโดยกระทรวงแรงงานในอนุสัญญาฉบับที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ว่าด้วยการห้ามและดำเนินการโดยทันทีเพื่อขจัดรูปแบบที่เลวร้ายของการใช้แรงงานเด็ก โดยการจัดงานวันรณรงค์ต่อต้านการใช้แรงงานเด็กในปีนี้ดำเนินงานภายใต้แคมเปญยุติการใช้แรงงานเด็กสากลว่าเมืองใหญ่สองทะเลต่อต้านการใช้แรงงานเด็ก หรือฉันยกมือขึ้นเพื่อโลกที่ปราศจากการใช้แรงงานเด็ก ยกมือขึ้นเพื่อลูก เป็นการจัดกิจกรรมภายใต้ศูนย์สวัสดิสวัสดิภาพ และธรรมาภิบาลแรงงานประมงสงขลา หรือว่าศูนย์ เอฟ แอล อี ซี โดยมีสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา และสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งเป็นหน่วยงานรับผิดชอบงานด้านการต่อต้านการใช้แรงงานเด็กในศูนย์ เอฟ แอล อี ซี เป็นหน่วยงานหลักในการจัดงานในครั้งนี้